ปอบยายศรี ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ยายศรีเป็นคนอีสานใต้ที่ย้ายขึ้นมาอยู่ณจังหวัดเลยกับครอบครัว สามีและลูก มีอาชีพเป็นหมอดูและทำเสน่ห์ ผ่านไปวันหนึ่ง สามีแกได้เสียชีวิต โดยไม่ทราบสาเหตุ ยายศรีจึงได้อยู่กับลูกเพียงสองคน และผ่านไปอีกสักระยะหนึ่ง ลูกแกก็ได้เสียชีวิต โดยไม่ทราบสาเหตุ คล้ายๆกันกับสามีของแก ยายศรีก็อาการไม่เหมือนเดิมหลังจากที่สามีและลูกได้จากไป เวลาค่ำๆดึกๆ แกจะชอบเดินรอบหมู่บ้าน และความแปลกก็คือ ถ้าแกไปหยุดที่หน้าบ้านของใคร คนในบ้านหลังนั้น จะต้องเสียชีวิตหนึ่งคนในวันถัดมา พอคนเริ่มจะเสียชีวิตเยอะขึ้น ผ่านไป สี่ถึงห้า คน ชาวบ้านก็เริ่มจะทนไม่ไหว ทุกคนได้รวมตัวกันและขับไล่ยายศรีออกจากหมู่บ้าน ยายศรีจึงได้ออกจากหมู่บ้าน ไปอยู่ณกระต๊อบเถียงนาท้ายหมู่บ้าน และเวลาผ่านมา ยายศรีก็ได้เสียชีวิตลง ณ ที่เถียงนาแห่งนั้น พอเวลาคนผ่านไปผ่านมา ก็เจ้าจะมักเจอวิญญาณของยายศรีหรือหมาดำตัวใหญ่ๆ อยู่ที่เถียงนานั้น จนถึงปัจจุบันนี้
ตอนนี้ก็ถึงณสถานที่แล้วนะครับผม เถียงนาของยายศรีครับ บรรยากาศผมบอกเลยว่า มันดูน่าวังเวงมากเลยครับ ที่หน้า ที่หน้าเถียงนาก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่เลยครับผม นี่นะครับ คือเถียงนาตรงนี้นะครับ ที่ชาวบ้านบอกว่า เห็นดวงวิญญาณของ ยายศรีนะครับ เพราะว่าแก มาเสียชีวิตอยู่หน้าที่เถียงนาแห่งนี้นะครับผม คือ ผมบอกได้เลยว่า มันอึดอัดนะครับผม ผมไม่ ไม่เคย มาสถานที่ที่ ดวงวิญญาณที่เป็น เกี่ยวกับมนต์ดำนะครับ เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหมครับ ขนหัวตั้งไปหมดแล้วครับตอนนี้ คือสถานที่มันก็จะรกร้างเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีใครมาดูแลหรือว่า ไม่มีใครมาดูเลยครับผม เดี๋ยวผมจะขอตั้งกล้องตรงนี้นะครับ และอัญเชิญดวงวิญญาณนะครับผม ของยายศรีครับผม ชาวบ้านก็ ที่บอกว่าเห็น หมาดำก็ อยู่หน้าที่เถียงนี้ครับผม เห็นหมาดำตัวใหญ่นะครับ เห็นยายศรีนั่งอยู่ที่เถียงนี้นะครับ ถ้าขับรถผัด ผ่านหน้าที่ตรงนี้เวลาดึกๆดื่นๆนะครับผม สถานที่ก็คือ รอบๆก็คือ ไม่มีหมู่บ้านเลยนะครับ ผมต้องขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ ตั้งกล้องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมบอกเลยว่าบรรยากาศมันน่าอึดอัดครับ และเย็นเยือกมาก สถานที่ที่ คนที่เคยเป็นปอบนะครับ คนที่เคยเล่นมนต์ดำมาก่อน อี พี นี้ผมมาถ่ายที่อีสานนะครับผม ถ่ายที่อีสานจังหวัดเลยครับ เป็น สถานที่ที่ ยายคนหนึ่งเคยเป็นปอบนะครับผม และเฮียนเคยปิดชีวิตของชาวบ้านไป ห้าถึงหก คนติดต่อกันเลยนะครับ ก่อนที่แกนี่จะโดนเนรเทศออกจากบ้านนะครับ และแกได้มานอนอยู่ที่เถียงนาแห่งนี้นะครับ จนแกเสียชีวิตอยู่ที่จุดนี้นะครับผม บางคนชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาทางนี้ อี พี นี้ก็เหมือนว่าโดนทักทายเหมือน อี พี ที่แล้วเลยนะครับผม สถานที่มนต์ดำอย่างนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยอยากจะถ่ายเท่าไหร่เลยครับ เขาก็จะชอบเห็นยายแกนั่งอยู่ในเถียงนี้นะครับ บางทีก็เจอหมาดำตัวใหญ่ๆนะครับผม อยู่เถียงนี้ เลยตกกลางคืนเนี่ย ชาวบ้านเนี่ย จะไม่ผ่านไปผ่านมาถนนเส้นนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะจุดธูปนะครับ และลองเชิญดวงวิญญาณนะครับผม ดวงวิญญาณตนนี้ ว่าเขาจะสามารถปรากฏให้เราเห็นผ่านกล้องได้หรือเปล่าขอเชิญดวงดวงวิญญาณยายศรีที่เสียชีวิตอยู่ณที่ตรงนี้ ช่วยปรากฏตัว ปรากฏรูปร่าง กลิ่นเสียง ให้ผมและท่านผู้ชมทุกคนได้เห็นด้วยนะครับผม ผมจะนอนเล่นอยู่ที่นี่สักพักนะครับ คือมีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับผมเหมือนเย็นข้างหลังมากเลยนะครับผม เพราะสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ยายผู้เสียชีวิตนอนอยู่ข้างในนี้นะครับ ขอเชิญดวงวิญญาณ ป้าศรี ขอเชิญดวงวิญญาณปอบ ป้าศรีที่อยู่ณแห่งนี้ ช่วยปรากฏตัว เสียง กลิ่น ออกมาให้ผมและกล้องได้เห็นด้วยนะครับ เฮ้ย ทุกคน เห็นอะไรไหมครับผม ตัวนี้รู้สึก เหมือน จะเหม็นกลิ่นสาบ กลิ่นสาบกลิ่นเน่าอะไรไม่รู้นะครับ ขนหัวนี่ตั้งไปหมดแล้วครับตอนนี้ ไม่คิดครับผมว่าจะเฮี้ยนขนาดนี้ สังกะสีล้มลงมาได้ยังไง ผมคิดว่า อี พี นี้ เราน่าจะจบ อี พี เพียงเท่านี้นะครับ เพราะผมไม่ได้เอาพระเอาอะไรมานะครับผม สถานที่ที่มีมนต์ดำอย่างนี้ผมไม่อยากจะสุ่มเสี่ยงอะไรไปมากกว่านี้นะครับผม ไปครับ ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม